ออกจะเป็นข่าวที่น่าสะพรึงกลัวสักนิดหนึ่งนะคะ โดยเฉพาะสำหรับคุณผู้หญิงค่ะ ถือได้ว่าเป็นภัยสำหรับผู้หญิงทีเดียวแล้วค่ะ โดยเฉพาะสาวๆนะคะ ที่นิยมสายเดี่ยวเกาะอกกับเรื่องการถูกรุมโทรมนะคะ ฟังดูแล้วกำลังจะกลายเป็นแฟชั่นของเด็กผู้ชายวัยรุ่นกันไปหรือเปล่าไม่รู้ในช่วงนี้
พูดคุยกับจิตแพทย์จากสถาบันสุขภาพจิตเด็กและวัยรุ่นนะครับคุณหมออัมพรเบญจพลพิทักษ์สวัสดีครับคุณหมออัมพรครับ
สวัสดีค่ะ
นะฮะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เวลามีข่าวอะไร
เรื่องวัยรุ่น
เรื่องวัยรุ่นอะไรฮือฮาเนี่ยนะฮะตีกัน นะฮะตอนนี้ก็แทงกัน
เรื่อง
<laughs> ก็เนี่ยฮะต้องเชิญคุณหมอมาพูดคุยนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ทำไมเดี๋ยวนี้มันเป็นแฟชั่นต้องมีการเรียงคิวข่มขืนรุมโทรมโอ้
จุดเริ่มต้นจะไม่ใช่การรุมข่มขืนหรือว่าเป็นการฉุดกระชากลากถูมาด้วยนะคะสิ่งที่แปลกไปก็คือจุดเริ่มต้นของการที่หญิงชายจะเริ่มมีความสัมพันธ์กันคู่แรกก่อนที่จะมีรายอื่นๆตามมาเนี่ยสิ่งที่เรารู้สึกเป็นห่วงก็คือเด็กผู้หญิงหลายคนเนี่ยรู้สึกว่าตัวเองจะไปมีเพศสัมพันธ์แบบที่ดีๆ
ค่ะ
เป็นเรื่องจากการเชื้อเชิญเบื้องต้นอะไรทำนองนั้นนะคะแล้วก็จบลงด้วย
เป็นสมยอมพูดง่าย
คือจริงๆสมยอมตั้งใจแต่ตั้งใจไปว่าจะเป็นหนึ่งกับหนึ่งกับคนที่ชวนตัวเองไป
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะไม่นึกว่าจะมีอีกกองทัพหนึ่งตามมาทีหลังนะคะนี่เป็นภาพหนึ่งที่ผู้หญิงหลายคนเนี่ยอาจจะนึกไม่ถึงแล้วก็เป็นภาพที่พ่อแม่รู้สึกห่วงใยมากขึ้นเป็นพิเศษด้วย
อ๋อ ใช่
ค่ะ
นะคะมุมมองเรื่องของการรุมข่มขืนแบบนี้นะคะถ้าเราจะมองในแง่มุมแบบเดิมๆในเชิงจิตวิทยาที่เราเคยคุยกันมาเรียกว่าหลายรุ่นต่อหลายรุ่นของชีวิตมนุษย์ที่มีการข่มขืนกันมาเรื่อยๆเนี่ยค่ะเราเคยมองว่าผู้ที่ข่มขืนคนอื่นเนี่ยอยู่สถานะของผู้ล่าเราใช้จิตวิทยาในเชิงของการล่าเนี่ยเข้ามาอธิบายได้เลยนะคะเรามักจะพบว่าการข่มขืนแบบคลาสสิกแบบดั้งเดิมเนี่ยนะคะจะมีการข่มขืนโดยที่ผู้กระทำเนี่ยมักจะมีความรู้สึกว่าตัวเองต้องการแก้แค้นต้องการระบายความโกรธแค้นออกมาพร้อมกับความใคร่
อืม
นะคะใช้การบังคับการกระทำชำเราตรงนี้เป็นการแสดงออกซึ่งอำนาจเพื่อกดดันคนอื่นครอบครองคนอื่น
อืม อืม อืม
ตอกย้ำให้คนอื่นรู้สึกเจ็บปวดซะบ้างนะคะมุมมองแบบนี้เนี่ยเราจะพบว่าคนที่เคยเป็นผู้กระทำเนี่ยมักจะเคยถูกกระทำมาก่อนอีกส่วนหนึ่งที่เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆตามภาวะของสังคมก็คือ ผู้กระทำผู้ข่มขืนส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นคนที่ลงมือกระทำเพราะต้องการจะเรียกร้องหาความรู้สึกว่าฉันทำได้ฉันมีความภาคภูมิใจซึ่งเราก็พยายามอธิบายกันต่อไปว่าอ๋อนั่นเป็นเพราะว่าในชีวิตที่ผ่านมาเนี่ยเขาไม่เคยรู้สึกภาคภูมิใจในสิ่งที่สังคมยอมรับสักเท่าไหร่
อืม อืม
เพราะฉะนั้นหาช่องทางเล็กๆน้อยๆที่ทำแบบนี้แล้วฉันรู้สึกปลื้มในตัวเองฉันรู้สึกว่าฉันมีคุณค่าขึ้นมาฉันมีอำนาจขึ้นมาฉันก็เลยได้กระทำนะคะนี่เป็นมุมมองในเชิงของการล่าในเชิงของการกระทำจากผู้อื่นด้วยการใช้ความโกรธใช้ความรู้สึกไม่ดีเป็นที่ตั้งนะคะแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในสังคมปัจจุบันนี้หรือว่าปรากฏการณ์ใหม่ๆที่มีลักษณะของการเชื้อเชิญแล้วก็เรียกเพื่อนฝูงเพื่อนพ้องมารุมกระทำเนี่ยนะคะ
อืม อืม ครับ
มีอันนึงที่ถ้าไปคุยกับเด็กๆเขาอาจจะรู้สึกตกใจได้เหมือนกันนะคะผู้กระทำเองบอกว่า ขณะที่ผมกระทำลงไปเนี่ย
อืม
ผมเชิญชวนเพื่อนๆมาเนี่ยผมแบ่งปันนะ
อ๋อ
อ๋อนี่คือผมมีคุณธรรมนะ
อืม
กลับกลายเป็นดีซะอีกเออเว้ย
ค่ะผมแบ่งมันเหมือนกับเขาเริ่มมองเห็นว่าการมีเพศสัมพันธ์กับเด็กผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยคือการไปนั่งกินขนมชิ้นหนึ่งเป็นขนมที่ไม่รู้จักหมดเมื่อตัวเองอิ่มแล้วก็สามารถที่จะเชิญชวนเพื่อนฝูงเอาละพวกเรามาแบ่งกัน
อืม
ความรู้สึกที่เกิดขึ้นขณะนั้นคือเรามีคุณธรรมในกลุ่มเพื่อนฝูงเราเป็นหัวหน้าของกลุ่มเราเป็นผู้ที่ล่าอาหารมาให้กับกลุ่มได้
โอ้โห
ซึ่งมุมลักษณะนี้เนี่ยมัน
อืม
ฟังแล้วหดหู่
จะเกิดขึ้นแล้วเราจะรู้สึกได้เลยนะคะมันควบคู่ไปกับการที่ค่านิยมในเรื่องเพศเนี่ยมันตกต่ำลงในหลายๆคนที่ไม่ได้คิดเลยว่าจะมีเหตุการณ์ในเชิงเพศเกิดขึ้นนะคะแต่ว่าเราไปกับเขา
ค่ะ อืม
ที่บอกว่าไปกับเขาเนี่ยอาจจะไปนั่งคุยกันเพราะรักกันเฉยๆค่ะเพื่อนชวนไปก็ไปถ้าหนูไม่มีแฟนหนูก็จะน้อยเนื้อต่ำใจหนู
เพราะว่ามีพวกตามเพื่อนไปมีเดี๋ยวนี้เพื่อนชวนไปกับเขาด้วย
อืม
จะไม่เหมือนเพื่อนนะคะอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราคงต้องเร่งสร้างความรู้สึกภาคภูมิใจในตนเองให้กับเด็กผู้หญิงจำนวนหนึ่งได้นะคะว่าอ๋ออันที่จริงแล้วมีแฟนเหมือนเขาก็ไม่ได้แปลว่าจะดี เป็นอย่างเราแล้วเขาเหมือนเราอาจจะดีกว่าก็ได้
อาจจะเจอแบดบอยเขาได้เหมือนกัน
ค่ะ ใช่ค่ะสถานการณ์หลายอย่างที่
อืม
ฝ่ายผู้ชายอาจจะมาบอกว่าถ้ารักจริงต้องไว้ใจกันนะเราก็สามารถจะบอกเขาได้ว่าไว้ใจได้แต่ว่าก็ไม่จำเป็นต้องเสี่ยงหรอก
ครับ
อะไรที่มันเสี่ยงน้อยหน่อยก็น่าจะดีกว่านะ
อืม
เพราะว่าเรื่องของวัยเนี่ยเป็นเรื่องที่บังคับให้เกิดอารมณ์ต่างๆเนี่ยได้น้อยกว่านะคะ อีกประเด็นหนึ่งก็คือถ้าเกิดอยู่ในสถานการณ์ที่เราเชื่อว่าเราจะไปพลอดรักกับคนหนึ่งคนหรือแม้แต่มีเพศสัมพันธ์กับคนหนึ่งคนแล้วตามอีกหนึ่งกองทัพเนี่ย แน่นอนที่สุดค่ะ เราคงต้องตั้งตนอยู่ในความไม่ประมาทนะคะเมื่อไหร่ก็ตามที่อยู่ในสภาพแวดล้อมที่ไม่ เรียกว่าไม่มีความปลอดภัยมีความเสี่ยงแล้วเนี่ย หนีได้หนีก่อนดีกว่านะคะการชักชวนเพื่อนฝูงกลุ่มของเราเนี่ยไปเป็นเพื่อนเยอะๆก็อาจจะช่วยเป็นหูเป็นตากันนะคะและที่สำคัญก็คือแรงยึดเหนี่ยวในครอบครัวพ่อแม่ซึ่งบางครั้งอาจจะดูปากร้ายไปบ้างช่างติช่างวิจารณ์ไปบ้างหรือบางครั้งแม้แต่จะขับไสไล่ส่งไปบ้างไม่ได้หมายความว่าท่านรู้สึกไม่ดีกับเรานะคะขอเพียงให้มีเวลาได้ปรับคลื่นความรักที่มีต่อกันเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าความรักจากพ่อแม่เนี่ยจะปลอดภัยกว่าความรักไหนๆทั้งนั้นค่ะ
และทั้งหมดนี้ก็คือต้องมาจากพื้นฐานการเลี้ยงลูกที่ถูกวิธี